สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่งาน Party Happy New Year ของ Trueidea นะคะ นี่บรรยากาศ ว้าว อยู่ที่วิทยาลัย วี แบค นะคะ รามอินทรากมสี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมใกล้ๆ เนาะอาหารมาแล้วอ่ะอาหารมาแล้ว ขายพี่อะค่ะ รู้ตัวว่าหล่อยิ้มเลยค่ะ อู้วิดีโอค่ะ อ่ารู้ตัวว่าสวยยิ้มเลยค่ะ อู้ ได้ มาถ่ายรูปกับหนูเลยมา